สวัสดีครับ ผมนิวนะครับเซลฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับเดี๋ยวนี้นิวจะพามาดูรถนะครับเป็นรุ่นตัว Next Gen Ranger Sport นะครับราคานะอยู่ที่ 929,000 บาทนะครับเป็นสีขาวนะครับคันนี้ เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับราคาจะอยู่ที่ 929,000 บาทนะครับตัวสปอร์ตเนี่ยให้อะไรมาบ้างออปชั่นอะไรมาบ้างเดี๋ยวนิวจะพาไปดูทีละจุดเลยนะครับอย่างเริ่มจากไฟหน้าเนาะไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟตัว C นะครับ เป็น Daylight แบบตัว C นะครับแล้วก็มีไฟ LED นะครับตัวนี้ แบบนี้เป็น LED ที่ส่องออกมาข้างๆนะครับ แล้วก็กระจังหน้าโลโก้ Ford ทุกอย่างก็ เป็นแบบนี้เลยเป็น grille ออกมาแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับโอเคแล้วก็ที่ใส่ป้ายทะเบียนเขาก็จะอยู่สูงขึ้นมานะครับเพราะว่า Ford ออกแบบมาเพื่อป้องกัน กันโดนน้ำแล้วป้ายทะเบียนหลุดไปนะครับนี้ Ford คิดมาหมดแล้วนะครับโอเค แล้วก็มีห่วงมาให้ด้วยครับสำหรับลากจูงทางด้านหน้านะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับนี่คือชุดหน้าของตัวสปอร์ตราคา 929,000 บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูรายละเอียดทางด้านข้างกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวล้อเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับล้อขอบ 18 นะครับเป็นล้ออัลลอยขอบ 18 นะครับตัวนี้เลยเป็นสี two-tone นะครับเป็นสีดำด้านตัดกับสีเงินแบบนี้นะครับเป็นขอบ 18 นะครับตัวยางเนี่ยให้มาเป็นกู๊ดเยียนะครับ ยางอยู่ที่ 255 65 R18 นะครับเป็นยางกู๊ดเยียเป็นยาง HT นะครับ ตัว Next Gen รุ่นใหม่ๆเนี่ย ก็จะ อัปเกรดใหม่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกชุดด้านนอกแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่170 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่420 กว่าๆนะครับ <laughs> จำไม่ได้โอเคแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ นี่คือสวยๆและนี่คือภายนอกของตัวสปอร์ตครับ บันไดเปลี่ยนใหม่หมดนะครับกุญแจเป็น keyless แล้วนะครับ เป็น keyless แล้วก็เป็น push start เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัว Next Gen เนี่ยตัวโช้คนะครับเขาจะอยู่นอกแชสซีนะครับรุ่นก่อนจะอยู่ในแชสซีนะครับทำให้ตัวฐานล้อแล้วก็ตัวบอดี้รถเนี่ยกว้างขึ้นแล้วก็สามารถขับขี่ได้ดีขึ้นครับนี่ Ford ออกแบบมาให้ใหม่หมดเลยนะครับมีบันได ทางด้านข้างนะครับสามารถเหยียบขึ้นหลังกระบะได้เลยนะครับแล้วก็ไฟท้ายเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับเป็น LED คล้ายๆจะเป็นรูปตัว E นะครับเวลาเราเปิดจะเป็นรูปตัว E ไฟจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ เป็น LED นะครับตัวหลอดข้างในแล้วก็มีหลอดพวกนี้เป็นจังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับไฟถอยไฟเลี้ยว แล้วก็กันชนทางด้านหลัง เป็นแบบนี้ตัวสปอร์ตจะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับจะไม่มีเซ็นเซอร์หลังจะไม่มีเซ็นเซอร์และนี่คือ ฝาท้ายของเขาแต่มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับและนี่คือฝาท้ายของเขาก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3แล้วก็เขียนโลโก้ข้างหลังว่าสปอร์ตนะครับ สวยๆเลย เปิดออกมาฟืบ ฝาก็จะเบาแบบนี้ครับเดี๋ยวตัวสปอร์ตเนี่ยก็จะมีการต้องใส่พวก liner ใส่อะไรอีกนะครับนี่เลย สวยงามนี่คือทางด้านหลัง โอเคเดี๋ยวให้ดูภายในของคันนี้กันดีกว่าว่าคันนี้มีอะไรมาให้บ้างในรถราคา 929,000 เนี่ยจัดเต็มให้ขนาดไหนไปดูกัน โอเคนี่คือทั้งเบาะหลังนะครับเบาะหลัง เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังแล้วก็ปั๊มลาย โลโก้คำว่าสปอร์ตแล้วก็มีแอร์ทางด้านหลังให้ด้วยเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคตัวสปอร์ตอันนี้จะเป็นกุญแจนะครับกุญแจของตัวสปอร์ตนะครับก็จะเหมือนของ Wildtrak นะครับนี่เป็นกุญแจ แล้วก็มาพร้อมกับจอ 10.2 นิ้วนะครับเดี๋ยวนี้ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้าระบบเป็น push start เดี๋ยวนี้จะสตาร์ทให้ดู นี่ครับเวลาตอนสตาร์ท ปึ๊บสตาร์ทมาเป็นแบบนี้เลยแอร์เป็นออโต้นะครับ ปึ๊บแยกอิสระซ้ายขวาด้วยนะครับตัวแอร์ ระบบเครื่องทรงเครื่องเสียงสามารถควบคุมได้หมดเลย นี่แอร์เป็นออโต้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยเป็นขนาด10 นิ้วนะครับเราหน้าจอเนี่ยควบคุมอะไรได้บ้างสามารถดูสถานะตัวรถนะครับ นี่เลยนะ มีการ ควบคุมนะครับตัวรถตั้งค่าโทรศัพท์นะครับระบบช่วยเหลือคนขับหรือรถยนต์นะครับเราก็เข้าไปดูได้นะครับ เลือกได้หมดเลยนะครับ เราจะปรับตรงไหน ที่ปัดน้ำฝน นะครับเปิดเป็น ระบบอัตโนมัตินะครับเราก็กดเปิดไปนะครับ ก็คือเราปรับจากหน้าจอหมดเลยการส่องสว่าง นี่หน่วงไฟหน้า 20 วินะครับเวลาเราดับรถไฟหน้าก็จะยังไม่ดับครับหลังจาก 20 วิไปไฟหน้าก็จะดับลงเองนะครับ ระบบล็อกรถมีอะไรบ้างเข้าไปดูล็อกรถอัตโนมัติครับปลดล็อกรถอัตโนมัตินี่เตือนล็อกผิดพลาดนะครับถ้าเกิดว่าประตูปิดไม่แน่นรถก็จะเตือนนะครับ กุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับ มีหมดเลยแล้วก็ Ford ทุกคันนะครับที่มีหน้าจอแบบนี้มาให้นะครับจะมีระบบ Ford Pass นะครับ Ford Pass ข้อดียังไง Ford Pass เนี่ยสามารถสตาร์ทรถจากระยะไกลได้นะครับ สมมุติว่าเรามีกุญแจนะครับเราโหลดแอปในมือถือโหลดแอปมาในมือถือเราสามารถ กดสตาร์ทรถจากมือถือของเราได้นะครับเดี๋ยวตัวแอปเนี่ยนิวจะมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่านี้เดี๋ยวรถต้องรอให้รถเปิดระบบก่อนถึงจะทำได้นะครับ โอเค ก็ ระบบมีเยอะแยะนะครับเดี๋ยวนิวจะอธิบายให้ฟังทีอย่าง นะครับโอเคแล้วก็แอร์เป็นออโต้ซ้ายขวานะครับ สามารถหมุนจากตรงนี้ก็ได้หรือปรับเลื่อนจากตรงนี้ก็ได้นะครับอุณหภูมิของ Ford นะครับต่ำสุดได้ถึง 15.5 องศานะครับ นี่ครับ ถือว่าต่ำที่สุดในรถในตลาดตอนนี้แล้วนะครับ การปรับแอร์ โอเค ซ้ายขวาแยกอิสระนะครับ แล้วก็ปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ ทุกอย่างหมดแล้วก็ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์แบบ6 speed นะครับตัวเครื่องเป็นตัว MT เกียร์ MT นะครับ6 speed แล้วก็รถเนี่ยอยู่ที่170แรงม้านะครับนี่คือหัวเกียร์ของเขานะครับเบรกมือเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็น ตัวเตือนสถานะ หลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการคาดเข็มขัดกันอะไรก็จะเตือนบนนั้นด้วยนะครับแล้วก็นี่ถัดมาด้านนี้เป็นพวงมาลัย พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับ ดูครับแล้วก็หน้าจอตรงนี้8 นิ้วครับเป็น TFT เราจะไม่ใช้เข็มไมล์กันละทีนี้เราจะเป็นดิจิตอลกันหมดแล้วนะครับ เตือนหมดเลยประตูเปิดเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเราสามารถเลื่อนดูได้ว่าเราจะดูสถานะอะไรบ้างนะครับ ข้อมูลเครื่องยนต์เราก็ดูได้นะครับ มีโหมดลากจูงนะครับตัวสปอร์ตจะมีมาให้นะครับมีโหมดลากจูงโหมดออฟโรดนะฮะ เราสามารถตั้งได้ว่าเราอยากจะเอาอะไรขึ้นมาดูเป็นอันดับแรกนะครับ ซ่อมบำรุงรถยนต์เราก็เข้ามาดูได้นะครับรถจะเตือนเราเมื่อเราต้องเข้าศูนย์นะครับถึงระยะเวลาที่ต้องเช็คระยะถ่ายน้ำมันเครื่องหรือรถจะเตือนเราเองอันนี้นะครับ ถือว่าสุดยอดมากล้ำมากๆนะครับกับ Ford รุ่นนี้ครับเป็นตัว Next Gen Ranger Sport นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี Cruise Control แต่รถต้องวิ่งก่อนนะครับ โอเคก็คร่าวๆภายในของ Ford ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีฝั่งนี้ออกแบบมาดีมาก นี่ครับมีที่วางโทรศัพท์สามารถเอาโทรศัพท์วางไว้ได้เลยนะครับโทรศัพท์เอาเราไปวางไว้ ปุ๊บพอดีเลยแล้วก็ข้อดีของตัวนี้คือเขากันลื่นนะครับโทรศัพท์จะไม่ลื่นไหลออกมานะครับ วางโทรศัพท์ได้นะครับ เก๊ะตรงนี้ก็ กว้างขวาง นี่เลยตัวสปอร์ตนะครับสุดยอดจริงๆถือว่าจัดมาให้เต็มๆเดี๋ยวไปดูพวกไฟพวกอะไรดีกว่าว่าสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน โอเคเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ฝั่งพวงมาลัย เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเขาจะมีปุ่มอยู่ทางด้านขวาทางล่างนะครับ ทางด้านขวา โอเค นี่คือภายในของตัวสปอร์ตครับ เบาะสวยมากบอกเลย เห็นแล้วก็อยากได้เองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดู อันนี้จะเป็นชุดไฟหน้าของตัวสปอร์ตครับนะตัว daylight เขาจะเป็นตัว C สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็น LED นะครับ ตัวไฟเป็น LED นะครับ ดู เป็นสีขาวนวลนะครับ สวยมากลงตัวนะครับคันนี้ ก็คือเป็นรุ่นที่ต้องขายดีอีกคันแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ต สวยๆ สีขาวด้วยนะครับ สาวๆชอบมาก รถคันนี้ออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับ ผู้หญิงก็ขับง่ายผู้ชายก็ขับดีนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับรุ่นสปอร์ตนะครับต้องแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อนิวเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 064-224-2929 นะครับนิวเซลฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับ สวัสดีครับ